ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้บังแจ็คเนี่ยมีการส่งผ้าลูกไม้สีขาว
อา
ก็อ้างว่าเป็นของแตงโมนี่แหละครับเป็นหลักฐานเด็ดวันนี้ส่งให้กรรมาธิการนะครับเพื่อให้กรรมาธิการเนี่ยไปตรวจสอบหาคราบลงคราบเลือดต่างๆถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยไปถามคุณหมอพรทิพย์ว่าตกลงแล้วเนี่ยคราบเลือดคดีมันผ่านมาปานประมาณสักสามเดือนแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่
มันยังจะสามารถตรวจสอบได้หรือเปล่าคุณหญิงหมอยืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่ว่าจะไม่ว่าจะซักมากี่ครั้ง จะทำความสะอาดยังไงก็แล้วแต่ก็ยังสามารถตรวจสอบได้นะครับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่าวันนี้เนี่ยกรรมาธิการจะเปิดหลักฐานที่บังแจ็คส่งมาให้เมื่อสี่อาทิตย์ก่อนก็เป็นผ้าคลุมลูกไม้สีขาวถ้าคุณผู้ชมจำเนี่ยฮะผืนนี้ฮะผืนนี้ อ้างว่าเป็นของคุณแตงโมในวันเกิดเหตุนะครับ แต่ไม่ยืนยันนะว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอมนะครับวันนี้เนี่ยจะเปิดต่อหน้าสื่อมวลชนและแม่ของแตงโมก่อนจะนำเรื่องส่งไปยังกองพิสูจน์หลักฐานนะครับเพื่อหาคราบเลือดหรือว่า ดี เอ็น เอ ที่อาจจะติดอยู่บนผ้าผืนนี้ก็ได้นะครับหากตรวจสอบได้ก็จะทราบว่าคราบเลือดนั้นเกิดขึ้นก่อนหรือหลังตกเรือคุณหมอย้ำนะครับว่าหากผ้าผืนนี้เป็นของจริงต่อให้เอาไปซักสักกี่ครั้งจะใช้วิธีการอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
คราบเลือดมันสามารถพิสูจน์ได้นะครับ ยืนยันนะครับว่าส่วนตัวคุณหมอเนี่ยยังไม่ได้คุยกับบังแจ็คโดยตรงนะครับ แต่มีคนแนะนำให้บังแจ็คเนี่ยส่งผ้ามาให้กรรมาธิการตรวจสอบ คุณหญิงมองได้ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนควรที่จะโฟกัสคือสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมไม่ใช่มาจับผิดเรื่องของการสร้างหลักฐานเท็จ เพราะไม่ว่าคนดีหรือคนชั่วก็สร้างหลักฐานเท็จได้นะครับ
ผ้า ชิ้นที่เป็นของจริง และเจอคราบเลือดค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะขอให้ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์คราบเลือดหมายความว่าเป็นคราบเลยนะ แปลว่ามันเป็นเลือดที่ตกตอนผ้าแห้งๆมันติด อันนี้สำคัญค่ะถ้ามันเป็นคราบเลือดแล้ว ดี เอ็น เอ เป็นแตงโมเนี่ยมันคือของจริงแต่ว่ามันจะจะเอาเข้าสำนวนยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นทำไม
คุณผู้ชมคะเนี่ยมีรายงานล่าสุด
นี่แหละฮะ เออ
คุณอัจฉริยะป่วยกระทันหันนะคะวันนี้
อ๋อตอนแรกเนี่ยคือตามกำหนดการของคุณอัจฉริยะคือประมาณสักสิบโมงเขานัดสื่อมวลชนเอาไว้
อืม ใช่
บอกว่าจะมีการถ่ายทำใต้น้ำใช่ไหมเอาโดรนไปบินใต้น้ำเพื่อหาหลักฐานยกเลิกหมดเลย
ยกเลิกหมดเลยค่ะ ภารกิจวันนี้ยกเลิกหมดเลยนะคะ คุณอัจฉริยะป่วยกระทันหันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับ
อย่างที่คุณหนุ่มบอกแล้วค่ะ จริงๆวันนี้เนี่ยภารกิจของคุณอัจฉริยะจะนัดสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามภารกิจตั้งแต่เช้าเลยคือจะเอาโดรนไปสำรวจใต้น้ำก่อนที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจะไปหาหลักฐานโดยเฉพาะมีดอะค่ะเพราะว่ามั่นใจว่ามีการทิ้งลงน้ำส่วนบ่ายก็ตั้งใจว่าจะไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมในฐานะผู้รับอำนาจจากคุณแม่แตงโมไปสองที่เลยนะคะจริงๆตอนแรกตั้งใจจะไปอัยการภาคหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็จะไปสำนักอัยการจังหวัดนนทบุรีแต่เช้าวันนี้รายงานล่าสุดมาคือคุณอัจฉริยะป่วยกระทันหันทีมข่าวของเราติดต่อไปเพื่อจะยืนยัน
ครับ ครับ ครับ
คนใกล้ชิดของคุณอัจฉริยะบอกว่า
น่าจะเป็นภรรยาไหม
ป่วยเออบอกป่วยจริงๆแล้วอาการค่อนข้างหนักด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกอกสามตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาแล้วอาการเป็นยังไงบ้างเบื้องต้นอาเจียนปวดท้องอย่างรุนแรงตอนนี้แพทย์อยู่ระหว่างการรอผลเอ็กซเรย์ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวถ้าหายแล้วเนี่ยก็จะพร้อมเดินหน้าสู้ต่อเต็มที่และให้รอดูว่าจะออกมาเคลื่อนไหววันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะ
อืม
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store